อรุณสวัสดิ์ครับทุกคนวันนี้ก็เป็น เวลา บ่ายโมงแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาทำ vlog ไลฟ์สไตล์ การแต่งหน้าการแต่งตัวของผมนะครับว่า วันนี้จะเป็นยังไงกันบ้างก็ ไปดูนะครับไป ตอนนี้ผมก็ล้างหน้าเสร็จแล้วนะครับ ผมว่าจะไปยังไม่อาบน้ำก่อน แต่ว่าจะไปหาอะไรกินก่อน ก็ ลองดูนี่ครับข้าวของเราก็ มาส่งมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวขึ้นไปกินกันด้านบนดีกว่า ครับเมื่อกี้เราก็กินข้าวเป็นเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวแผนต่อไปก็น่าจะไปอาบน้ำแต่งตัว แล้วก็ไป ซ้อมพลากร ครับเดี๋ยวเราลองไปดูกันดีกว่าว่ายังไงบ้าง หลังจากที่ผมอาบน้ำเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปก็น่าจะเป็นทาสกินแคร์นะครับ ซึ่งสกินแคร์ที่ผมใช้นะครับก็คือมีอยู่ 2 ตัวนะครับนั่นก็คือน้ำตบ Micro Essence นะครับของแบรนด์บาบูนะครับซึ่งจะช่วยในเรื่องกระชับรูขุมขนแล้วก็มี niacinamide นะครับซึ่งช่วยในเรื่องผิวขาวกระจ่างใสนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นกันแดดนะครับกันแดดของเคียโนนะครับ ก็เหมาะสำหรับ แดดประเทศไทยมากเลยครับลองไปหาซื้อได้ใช้ดีมาก ไปดูกันเดี๋ยวผมเอาไปทาข้างนอกดีกว่าตรงนี้น่าจะ ตั้งกล้องไม่ได้ นี่ก็คือกันแดดที่ผมทาครับ
ส่วนวันนี้ผม
ครับและนี่ก็คือ การแต่งตัวของผมนะครับ วันนี้เสื้อกีฬาครับแล้วก็กางเกงคาโก้ นะครับอี โอเคก็เหลือแค่ เป่าผม เดี๋ยวไปดู กันดีกว่า นะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเป่าผม ในวันนี้ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4:57นะครับ เดี๋ยว ซ้อม 5 โมง ตอนนี้ผมกำลังจะสายแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวผมโดนดุอีกแน่เลย งั้นเราไปเจอกันที่มอกันเลยดีกว่านะครับ ไป ครับก็ตอนนี้เราก็กลับมาถึงห้องแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปผมว่าจะ ไปล้างหน้าแล้วก็อาบน้ำ แล้วก็นอนเพราะว่า วันนี้เหนื่อยมากโคตรเหนื่อยอะซ้อมอะไรไม่รู้เยอะแยะ นั่นแหละแล้วก็ ข้อผมก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก็ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับบ๊ายบาย